ประเทศอินโดนีเซียตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV แห่งเอเชีย กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Urban Talk Thailand รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเมืองและการพัฒนาเมือง วันนี้มาคุยกันเรื่องของรถ EV หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้ากันบ้างนะครับ เรามองกันว่ารถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เลิกการใช้พลังงานสันดาปจะเป็นอนาคตของยานพาหนะของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน การเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องของการซ่อมบำรุงที่ราคาถูกกว่ารถพลังงานสันดาปค่อนข้างมาก แต่ว่าคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วใครจะได้เป็นตัวแม่หรือตัวพ่อแห่งการผลิตรถ EV ก็แน่นอนครับ ตอนนี้กระแสไปทางประเทศจีน เรามองว่าเป็นมุมมองที่ฉลาดทีเดียวของจีน เพราะว่าจีนบอกว่าจะก้าวเข้าสู่ตลาดทางเศรษฐกิจต่างๆ ไม่ว่าการผลิตสินค้า ไม่ว่าการผลิตเรื่องของบริการอะไรก็ตามเนี่ย จีนเข้ามาหลังคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาหลังคนอื่นเนี่ย คนอื่นพัฒนาไปไกลแล้ว ดังนั้นถ้าเดินตามเขาเดินไปในเส้นทางเดียวกับเขาและผลิตแบบเดียวกับเขา จีนไม่มีทางสู้ได้ กว่าจะตั้งไข่ได้ กว่าจะพัฒนาตัวเอง คนอื่นเขาก็ขยับหนีไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้นวิถีของจีนก็เป็นวิถีที่บอกว่าไปเปิดตลาดใหม่ดีกว่า เราก็เห็นหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย เราคุ้นเคยกับ YouTube คุ้นเคยกับสื่อต่างๆนะครับ ที่ถ่ายคลิปวิดีโออย่างที่ท่านดูอยู่ตอนนี้ก็ถ่ายในแนวนอน แต่ว่าจีนไม่ได้เข้ามาในตลาดที่ไปในทิศทางเดียวกับสื่ออื่นๆ แต่จีนเข้ามาด้วย TikTok ที่ถ่ายในทางตั้ง เพราะจีนรู้ว่าถ้าถ่ายภาพออกมาในทางนอน ถ่ายคลิปวิดีโอมาในทางนอน เขาสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ว่า TikTok เนี่ยถ่ายตามตั้ง ซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย เล่นในตลาดใหม่ที่คนอื่นเขายังไม่เล่น แล้วตัวเองเป็นผู้นำตลาดนั้น ก็จะสามารถครองโลกหรือครองตลาดในแง่มุมนั้นได้ ยานพาหนะก็เช่นเดียวกันครับ จีนก็รู้ว่าถ้าเขาไปเล่นรถที่ใช้พลังงานสันดาป รถใช้น้ำมันแบบเดิม หรือว่ารถที่เป็นไฮบริดที่คนอื่นพัฒนาไปไกลแล้วเนี่ย เขามีทางตามทัน เขามีทางสู้ได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนทำก็คือเป็นรถแบบใหม่เลยครับ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาและการใช้งานจะเหมือนกันก็ตามที แต่เป็นพลังงานซึ่งเป็นหัวใจของรถเนี่ยแหละ พลังงานกับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ในรูปแบบใหม่เลย เพราะฉะนั้นจีนบอกว่าฉันครองตลาดนี้ ฉันเข้าตลาดนี้ก่อนคนอื่น หรือไม่ช้ากว่าคนอื่น ฉันแข่งได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า รถ EV ทั้งหลายจะผลิตแค่อยู่ในประเทศจีนครับ เพราะการส่งกระจายสินค้านี้ไปทั่วโลกเนี่ย มันต้องการศูนย์ในการผลิตในภูมิภาคอื่นๆ เพื่อทำให้ประหยัดค่าขนส่งลดความเสียหายและตอบสนองตลาดได้ดีกว่านะครับ และคำสำคัญก็คือว่าแล้วใครจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ เพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ทีเดียวครับ ทุกคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า มาตั้งคำถามนี้ทำไม แล้วก็จั่วหัวเรื่องอินโดนีเซียจะเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถ EV ของภูมิภาคนี้ทำไม เพราะในเมื่อข้อมูลของศูนย์วิจัยธนาคารกรุงศรีอยุธยา เขาได้รายงานชัดเจนครับว่าในปี 2023 เนี่ยสัดส่วนแชร์ของรถ EV ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยถึง 78.7% ในขณะที่อินโดนีเซียมีส่วนแบ่งเพียงแค่ 8% ของรถ EV ที่ขายทั้งหมดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น 8 กับ 78.7 เนี่ยมันไม่มีทางแข่งกันได้อยู่แล้ว ประเทศไทยก็ต้องเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV แห่งภูมิภาคนี้สิ แต่ว่าสำนักข่าว AFP รายงานตรงกันข้ามครับ เขาบอกไม่ใช่ เพราะสิ่งที่สำคัญนอกจากการประกอบยานยนต์แล้ว นั่นคือการผลิตแบตเตอรี่ รถ EV ไม่เหมือนกับรถพลังงานสันดาปรถพลังงานน้ำมันครับ เพราะว่าองค์ประกอบสำคัญของรถพลังงานน้ำมันคือเครื่องยนต์กลไก แต่ว่าองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับรถ EV คือแบตเตอรี่ และประเทศอินโดนีเซียได้เปิดใช้โรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV แห่งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ประเทศไทยยังไม่มี เป็นโรงงานที่เป็น joint venture ร่วมกันนะครับ ระหว่างฮุนไดของประเทศเกาหลี แล้วก็ LG ก็ของประเทศเกาหลีใต้เช่นกันครับ เงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับ 1,100 ล้าน US ดอลลาร์สำหรับโรงงานในประเทศอินโดนีเซีย และตัวนี้แหละคือองค์ประกอบสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศอินโดนีเซียได้เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการเป็นผู้ผลิต รถ EV แล้วก็แบตเตอรี่ของ EV ครับ เพราะว่าเป้าหมายของเขาตั้งมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีคนที่แล้วนะครับโจโกวิโดโด ซึ่งเปิดรับการลงทุนของบริษัทจากประเทศเกาหลีที่ผมบอกเนี่ยนะครับ มาสร้างโรงงานรถ EV แห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่การผลิตในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาคนี้เท่านั้น เขาจะเป็น important global player ในตลาด EV แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chain ของ EV ทั้งหมดครับ คำถามว่าอินโดนีเซียมีอะไร ทำไมโรงงาน EV โรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV ของประเทศเกาหลีใต้ถึงยอมไปลงทุนที่นั่น คำตอบก็คือประเทศอินโดนีเซียมีแร่ธาตุสำคัญอันหนึ่งก็คือนิกเกิลซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่ของรถ EV และประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มี สินค้าหรือว่าวัตถุดิบที่เป็นนิกเกิลเนี่ยครับสำรองไว้มากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับในเมื่อองค์ประกอบสำคัญที่สุดของรถ EV คือแบตเตอรี่และแบตเตอรี่ต้องใช้นิกเกิลแร่ธาตุสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่ตัวนี้เขาก็ต้องไปตั้งโรงงานที่ประเทศที่มีแร่ธาตุสำรองนะครับหรือว่าทรัพยากรสำรองมากที่สุดในโลกอย่างอินโดนีเซียอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดอยู่อีกมากมายครับเพราะว่าแม้ว่าจะมีทรัพยากรสำรองมากที่สุดในโลกแต่ว่า ประเทศอินโดนีเซียก็ยังไม่สามารถนำมาใช้ได้มากมายนักเพราะว่ายังมีกระบวนการและก็เทคโนโลยีรวมถึงความสามารถในการผลิตที่ยังไม่ทันสมัยทั้งเรื่องของการขุดขึ้นมาใช้งานแล้วก็เรื่องของการร่อนแร่และการทำการเล่นแร่แปรธาตุให้ออกมาใช้งานได้นะครับ เรื่องของประเด็นทางด้านที่จะต้องต่อสู้กับองค์กรทางด้านสิ่งแวดล้อมเพราะมีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากแล้วก็ยังมีคู่แข่งในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV ซึ่งมาจากแร่ธาตุอื่นๆหรือว่ากระบวนการผลิตอื่นๆที่ประเทศอินโดนีเซียยังไม่มีความรู้ความสามารถทางด้านนั้นอีกนะครับ ประเด็นสำคัญที่เราคงต้องพูดถึงก็คือว่าในมุมมองของผู้ผลิตรถ EV แล้วเนี่ยเขากลับมองว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่า supercharge หรือว่าแหล่งชาร์จสำคัญของการผลิตแบตเตอรี่ EV ของภูมิภาคแถบนี้เพราะว่าองค์ประกอบสำคัญของเขาเนี่ยเขามองว่าอินโดนีเซียมีโอกาสแล้วก็มีแรงจูงใจจากรัฐบาลคือรัฐบาลอินโดนีเซียเอาด้วยครับแล้วก็ออกมาตรการสนับสนุนสร้างแรงจูงใจต่อการลงทุนในการตั้งโรงงาน EV แล้วก็โรงงานประกอบยานยนต์ของ EV มากมายทีเดียวซึ่งตัวนี้เนี่ยในตลาดของการผลิตเนี่ยเขาคิดว่ามันคือองค์ประกอบสำคัญที่จะดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนเรื่องของ EV ในประเทศอินโดนีเซียได้ครับ รัฐบาลของอินโดนีเซียเนี่ยมีมาตรการที่เรียกว่า incentives หรือการสร้างแรงจูงใจที่จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติในเรื่องของการลงทุน EV เป็นจำนวนมากครับก็เหมือนกับที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือที่เราเรียกว่า BOI นะครับมีสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับนักลงทุนสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายสำหรับประเทศไทยครับอินโดนีเซียก็มีเหมือนกันลองมาดูกันครับว่าสำหรับตลาด EV ทั้งประกอบยานยนต์และการผลิตแบตเตอรี่เนี่ย รัฐบาลอินโดนีเซียให้อะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งที่รัฐบาลเขาให้ก็คือการยกเว้นภาษีฟุ่มเฟือย หรือถ้าเป็นภาษาไทยที่เราใช้กันก็คือภาษีสรรพสามิตสำหรับนำเข้าทั้งแบตเตอรี่แล้วก็รถ EV เข้ามาขายในประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งตัวนี้สร้างแรงจูงใจกับผู้ผลิตรถ EV ต่างชาติเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าตลาดยานพาหนะของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีมูลค่าถึง 280 ล้าน US ดอลลาร์ แล้วก็ผู้ผลิตรายใหญ่ของจีนอย่างเช่น BYD ผู้ผลิตรายใหญ่ของประเทศเวียดนามอย่าง VinFast ก็เห็นสิทธิประโยชน์ตรงนี้แล้วก็นำเข้านะครับรถ EV ของ2ประเทศนี้เข้ามาในประเทศอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก แล้วยอดการขายรถ EV ในประเทศอินโดนีเซียก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ในปี 2023 เนี่ยนะครับ มียอดขายรถ EV ในประเทศอินโดนีเซียเพียงแค่ 17,000 คันเท่านั้นครับ แต่ว่าสำหรับปี 2024 ครับ แค่ 8 เดือนแรกจากมกราคมถึงสิงหาคมเนี่ยขายไปแล้ว 23,000 คัน แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะขายเพิ่มได้อีกนะครับ แต่ว่ารัฐบาลอินโดนีเซียก็ไม่ได้ให้แรงจูงใจในการให้สิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีและอื่นๆที่จะให้ไปอย่างเดียวครับ เขามีมาตรการในการได้กลับคืนมาด้วย สิ่งที่ได้กลับคืนมาคืออะไร ก็เหมือนกับมาตรการ EV 2.0 EV 3.0 ของเราอะครับ ก็คือถ้าคุณขายรถนำเข้าที่เป็นรถ EV ได้ 1 คัน คุณต้องสัญญาว่าคุณจะสร้างโรงงานในประเทศของฉัน แล้วก็ขายรถที่ผลิตออกจากโรงงานภายในประเทศของฉันจำนวนกี่คัน ก็เป็นสัดส่วนตามรถที่คุณเอาเข้ามาขายก่อนเนี่ยแหละครับ ก่อนสร้างโรงงาน พอสร้างโรงงานในประเทศฉันแล้ว คุณก็เอารถเข้าไม่ได้แล้วนะ คุณต้องประกอบในประเทศฉัน แล้วก็ขายในจำนวนที่เท่ากัน อินโดนีเซียก็ระบุไว้แบบเดียวกันครับ อินโดนีเซีย1ต่อ1ครับ เขาบอกว่าถ้า ผู้ผลิตรถจากต่างประเทศที่เป็นรถ EV เอาเข้ามาในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเท่าไหร่ก็ตามจนถึงปี 2025 ก็จะต้องสร้างโรงงานในประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็ผลิตให้ได้จำนวนไม่น้อยกว่าที่นำเข้ามาขายภายในสิ้นปี 2027 ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นมาตรการปกติครับที่รัฐบาลหลายๆประเทศก็ใช้กันแล้วก็รัฐบาลไทยก็ใช้นะครับ มาตรการอื่นๆก็ยังมีอีกครับ แล้วก็สร้างแรงจูงใจอะไรต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิต รถ EV ของจีนอย่างวูหลิงนะครับ ก็วางแผนที่จะผลิต แบตเตอรี่ภายในประเทศอินโดนีเซียครับ จะตั้งโรงงาน แล้วก็สิ้นปีนี้ครับ 2024 ก็จะเปิดผลิตแล้วนะครับในประเทศอินโดนีเซีย สิ่งที่ประเทศอินโดนีเซียพยายามขับเคลื่อนมากๆ เพราะเขามองว่าตลาดรถ EV แล้วก็แบตเตอรี่ EV เป็นเรื่องอนาคต ที่ มีอนาคตสดใสมากทีเดียว แล้วเขาบอกว่ายังไงก็ตามประเทศอินโดนีเซียจะทำทุกวิถีทางที่จะดึงเอาโรงงานผลิตแบตเตอรี่ EV กับการประกอบยานยนต์ EV หลากหลายยี่ห้อนะครับ เข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศอินโดนีเซียให้ได้ เพราะเขามองว่าถ้าโรงงานเหล่านี้ไปตั้งในประเทศอื่นแล้ว ก็ไม่ไปหรือไม่กลับมาที่ประเทศอินโดนีเซียอีกครับตั้งที่ไหนก็ตั้งที่นั่นเพราะเงินลงทุนมันสูงมากการย้ายฐานเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้โรงงานเหล่านั้นมาตั้งในประเทศอินโดนีเซียให้ได้แล้วสิ่งที่ประเทศอินโดนีเซียมีก็คือนิกเกิลครับเขาบอกว่านี่คือองค์ประกอบสำคัญมากๆแร่ธาตุสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่ EV ซึ่ง ไทยเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งในการดึงดูดโรงงานของรถ EV แล้วก็แบตเตอรี่ EV เนี่ยไม่มีทรัพยากรอย่างนี้แน่ๆนอกเหนือไปกว่านั้นครับอินโดนีเซียไม่ได้ฝันแค่นี้ว่าจะเป็นศูนย์กลางการผลิตแบตเตอรี่และรถ EV ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาตั้งใจจะเป็น top 3 ของประเทศที่ผลิตแบตเตอรี่ EV ของโลกครับ เขามองว่าสิ่งที่เขามีคือนิกเกิลที่มากที่สุดในโลกเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่เขาจะดึงดูด โรงงานต่างๆเข้ามาตั้งในนี้ได้แม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ยังต้องนำเข้านิกเกิลจากเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศจีนเนื่องจากว่า ประเทศของเขาเองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการผลิตมากนักแต่ในอนาคตเขาจะทำเองให้ได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่มุมมอง ในแง่บวกเท่านั้นก็มีความเห็นในแง่ลบต่อการตั้งโรงงานผลิตรถ EV และแบตเตอรี่ EV ในอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ กลุ่ม NGO แล้วก็ผู้ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาบอกว่าการทำเหมืองแร่นิกเกิลเนี่ยนะครับมันคือวิธีการทำเหมืองแร่ที่ทำลายป่าไม้เป็นอย่างมาก เพราะว่านิกเกิลอยู่ในป่าไม้ครับ ดังนั้นการทำเหมืองแร่นิกเกิลก็คือการทำลายป่าไม้นั่นเอง ต่อมาครับ มีแบตเตอรี่ประเภทอื่นเป็นคู่แข่งสำคัญครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ที่ได้รับความสนใจมากๆคือแบตเตอรี่ที่เรียกว่า LFP นะครับหรือว่าลิเธียมไอออนฟอสเฟต ซึ่งมีราคาถูกกว่าแล้วก็เริ่มได้รับการยอมรับมาใช้ในรถ EV ของจีนเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการใช้นิกเกิลต่อไปเพราะที่ผมบอกนะครับแบตตัวนี้ LFP ใช้ลิเธียมเหล็กแล้วก็ฟอสเฟตไม่มีคำว่านิกเกิลอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำตัวนี้ก็คือว่าอินโดนีเซียก็มีความเสี่ยงครับแต่รัฐบาลอินโดนีเซียบอกว่าจะสู้ตัวนี้ต่อไปเพราะว่าคิดว่าการใช้นิกเกิลยังเป็นองค์ประกอบสำคัญแล้วก็เป็นอนาคตที่สำคัญในการที่จะทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นศูนย์กลางในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ EV 1 ใน 3 top 3 ของโลกในอนาคตแล้วก็บอกว่าการผลิตแบตเตอรี่และรถ EV ของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือขยายตัวขึ้นปีละไม่น้อยกว่า 5% ในอนาคตอย่างแน่นอนต่อเนื่องทุกปีนะครับไม่ใช่แค่ปีเดียว ก็เป็นความตั้งใจที่น่าสนใจครับเพราะว่าเขามีทรัพยากรค่อนข้างพร้อมแล้วก็ตลาดเขาค่อนข้างใหญ่ และว่าประเทศไทยนะครับในฐานะ ที่มีความสามารถในการประกอบยานยนต์เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมอันดับต้นๆของประเทศไทยก็คงต้องพิจารณาว่าเราจะเดินเกมอย่างไรที่จะสามารถแย่งชิงหรือมีส่วนแบ่งตลาดอย่างมีนัยสำคัญขึ้นมาได้ครับวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ